สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในเวลา4 ทุ่มเศษๆนิดๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ autobloker ใน Samsung a06 นะครับ ซึ่งแอปนี้จะใช้ในการบล็อกสแปมบล็อกไวรัสบล็อกเว็บไซต์ที่น่าสงสัย เว็บไซต์ที่อันตราย แอปที่อันตรายนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เราใช้เรื่องธุรกรรมทางการเงิน เข้ามาในชีวิตประจำวันเยอะขึ้น ทีนี้แอปตัวนี้จะทำการบล็อกแอปที่น่าสงสัย แอปที่จะดูดเงิน แอปที่จะดูดข้อมูลในโทรศัพท์เราใน Samsung a06 นะครับ ว่าไปแล้วก็เริ่มเลยนะครับว่าไปที่ไหน 1 ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วมาที่ ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ กดไปหนึ่งครั้ง จะขึ้นมาแล้วนะครับผม ทีนี้ ความปลอดภัยมันจะมีตัวให้เลือกผมเซตไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆเซตนะครับ ถ้าใครยังไม่เซตก็เซตเลื่อนคันโยกซะนะครับ ความมันมีความปลอดภัยของบัญชี ความปลอดภัยของหน้าจอล็อกอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ลายนิ้วมือเลยนะครับผมหรือตั้งรหัสผ่านนะครับ ความปลอดภัยของบัญชีก็มีอะไรบ้างความปลอดภัยของ Account ระบบป้องกันบัญชี Google นะครับ ป้องกันการสูญหายนะครับ อนุญาตให้โทรค้นหาโทรศัพท์แอปนี้ได้ส่งข้อมูลล่าสุด ก็ส่งตำแหน่งล่าสุดโทษทีนะครับ การค้นไฟล์ออฟไลน์นะครับ จะมีให้เพื่อนเลือกเยอะเลยนะครับผม ทีนี้ความปลอดภัยของแอปเราลองมาดูกัน การป้องกันแอป Google Play Protect นะครับผม ความปลอดภัยของแอปนี้เราลองเข้าไปดู มันจะให้สแกนโทรศัพท์นะครับผม สแกนดูว่าไม่พบภัยการคุกคามของพวกไม่หวังดีไม่ประสงค์หวังดีนะครับผม การอัปเดตความปลอดภัยนะครับผมเข้ามาตอนแรกมันจะเป็นเมนูให้โยกคันโยก เลื่อนแถบเป็นสีเขียวนะครับเพื่อเลื่อนแถบเป็นสีเขียวแล้วมันจะได้หน้าจอแบบนี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่เปิดก็ไปเปิดซะอยู่ที่ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ นี่ผม ใช้ Samsung a06 นะครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการใช้ autobloker นะครับในการ ปลอดภัยในการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้นะครับผม แล้วมีหลายเมนูอีกเดี๋ยวผมจะแนะนำในภายหลังนะครับผม ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ อย่าลืมแตะตรงนี้นะครับผมแล้วไปที่ถ้าใครยังไม่ ได้เซตก็จะ มีแอปที่ไม่ประสงค์ดีเข้ามานะครับแอปนี้เป็นตัวป้องกันเมนูนี้เป็นตัวป้องกันนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใคร สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ขอ Subscribe ให้ถึง1,000นะครับผมเพราะผมยังไม่ถึง1,000 Subscribe เลย นะครับกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับผม คลิปเป็นความรู้แบบนี้นะครับผมดูแล้วไม่เสียหลายนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ